ทนายสาวคนเก่ง คดีจอห์นนี่เดปป์ดังอีกแล้ว กระโดดเข้าช่วยผู้โดยสารหมดสติบนเครื่องบิน บันเทิงเทศสวัสดีครับ นิตยสาร People อ้างเว็บไซต์ TMZ รายงานว่าคามิล วัตเกส ทนายความของจอห์นนี่เดปป์ได้กระโดดเข้าช่วยเหลือชายชราวัย 70 กว่าปี โดยผู้โดยสารได้ร่วมชั้น First Class ที่ป่วยกระทันหันหมดสติบนเครื่องบิน โดยเว็บไซต์ TMZ เว็บบันเทิงชื่อดังได้รายงานว่า ทนายความสาวลูกครึ่งคิวบาโคลอมเบียวัย 37 ปี และทีมบอดี้การ์ดของเธอ ได้รีบลุกจากที่นั่งในชั้น First Class ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินภายในประเทศ จากนครลอสแองเจลิสไปยังนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ ทันทีที่เห็นชายชราล้มลงไปกองกับพื้น ขณะที่กำลังเดินผ่านที่นั่งของคามิลและบอดี้การ์ด ข่าวระบุว่าหลังจากนั้นได้มีศัลยแพทย์ผู้โดยสารที่อยู่บนเรือในเที่ยวบินนั้นด้วย มารับหน้าที่ช่วยเหลือผู้โดยสารนายนี้ต่อ และเมื่อเครื่องบินต้องวกกลับไปที่นครลอสแองเจลิส ชายผู้โดยสารวัย 70 กว่าปีนี้ก็เริ่มฟื้นคืนสติ รู้สึกตัวได้ถูกนำลงจากเครื่องบินโดยทีมแพทย์ฉุกเฉิน ในข่าวได้ระบุว่าระหว่างเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่อหน้าต่อตา คามิลได้โทรศัพท์พูดคุยกับพี่เขยที่เป็นแพทย์ ซึ่งช่วยแนะนำคามิลถึงขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะเช็คว่าชายชรามีอาการหัวใจวายหรือไม่ หรือมีเลือดออกในสมองหรือไม่ที่เกิดจากการล้ม ขณะที่ทีมบอดี้การ์ดได้ใช้นาฬิกา Apple Watch ตรวจอัตราการเต้นของหัวใจชายผู้ป่วย ทั้งนี้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเที่ยวบินดังกล่าว ได้ขอบคุณคามิลโดยการมอบไวน์และแชมเปญและเรียกทนายความคนเก่งว่า Wonder Woman ขอขอบคุณข้อมูลจากนิตยสาร People และมติชนออนไลน์ สวัสดีครับ